o-net ม.หก เรื่องความน่าจะเป็นข้อที่สอง กล่องใบหนึ่งบรรจุสลากห้าใบ ที่มีหมายเลขหนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้า ใบละหนึ่งหมายเลข ถ้าสุ่มหยิบสลากในกล่องนี้ขึ้นมาสองใบ โดยหยิบทีละใบแบบไม่ใส่คืน แล้วนำหมายเลขที่ได้มาประกอบเป็นจำนวนสองหลัก โดยหมายเลขบนสลากใบแรกเป็นเลขโดดในหลักสิบ และหมายเลขบนสลากใบที่สองเป็นเลขโดดในหลักหน่วย ความน่าจะเป็นที่จะได้จำนวนสองหลักที่น้อยกว่าหกสิบเท่ากับข้อใด สลากมีทั้งหมดห้าใบ มีหนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้า ต้องการหยิบทั้งหมดสองใบ แล้วเราเขียน พี อี แล้วก็ เอ็น เอส นะครับ มาดู เอ็น เอส นะครับ เอ็น เอส นี่หยิบทั้งหมดสอง สองใบ มีทั้งหมด มีหยิบทั้งหมดห้าใบ และไม่หยิบได้เพียงแค่หนึ่งใบ และไม่ใส่ ไม่ใส่คืนนะครับ เราจะหยิบใบที่หนึ่งครับ ขีดแทนด้วยเส้นครับ อันนี้ใบที่หนึ่ง และนี่ใบที่สอง ใบที่หนึ่งหยิบกี่ใบครับ ใบที่หนึ่งหยิบห้าใบนะครับ แต่เราหยิบจริงได้แค่ใบเดียวนะครับ หยิบแล้วเอาไว้ข้างนอก และไม่ใส่คืนนะครับ เพราะโจทย์ได้กำหนดมาไว้แล้ว อันที่สองครับ เหลือกี่ใบให้เลือกหยิบครับ อันที่สองเหลือเพียงแค่สี่ใบให้เลือกหยิบนะครับ เพราะหยิบใบแรกไปแล้วเลยไม่ได้ใส่คืน เหลือเพียงแค่สี่ใบนะครับ ต่อไปนะครับ อันแรกเลขหลักสิบครับ แล้วก็อันที่สองเป็นเลขหลักหน่วยครับ มีค่าน้อยกว่าหกสิบนะครับคำว่าน้อยกว่าหกสิบนะครับ เป็นเลขอะไรได้บ้างครับ เป็นเลขหนึ่ง สาม ห้านะครับ หน่วยจะเป็นเลขอะไรก็ได้นะครับ เพราะมันน้อยกว่าหกสิบแน่นอนครับ หลักสิบนะครับ แล้วก็หลักสิบมีให้เลือกกี่ตัวครับ หลักสิบมีให้เลือกสามไม่ก็ห้านะครับ ขณะที่หลักหน่วยนะครับ มีให้เลือกกี่ใบ เดิมมีห้าใบนะครับ หลักสิบเอาไปแล้วหนึ่งใบ แล้วหลักหน่วยก็เหลือเพียงแค่สี่ใบ แล้วก็นำมาคูณกันครับ สาม คูณ ห้า สี่ครับ นี้ครับ สี่ตัดสี่ เหลือ สาม ส่วน ห้า ข้อนี้ตอบข้อสี่นะครับ